สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ร้าน JSPRO นะคะ อยู่กับถาอีกแล้วค่ะ และถาก็อยู่กับคันนี้เลย Toyota New Fortuner นะคะ วันนี้ลูกค้าเข้ามาติดตั้งเป็นในส่วนของฝาท้ายไฟฟ้าพร้อมระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะค่ะ แล้วลูกค้านะคะยังเลือกติดกล้องแบรนด์เกาหลีนะคะ ของ iRoad ค่ะ รุ่น TR7 นะคะ เดี๋ยวไปชมผลงานของเรากันเลยค่ะนี่นะคะ เริ่มด้วยนะคะ ด้านในเลยค่ะ เดี๋ยวให้ดูกล้องก่อนเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ TR7 ที่ลูกค้าเลือกนะคะ ของเกาหลีแท้จากแบรนด์ iRoad เลยค่ะ แล้วต่อไปนะคะจะให้ชมในส่วนของฝาท้ายไฟฟ้าค่ะ มีทั้งหมด 4 ฟังก์ชันนะคะ ฟังก์ชันแรกค่ะ เริ่มด้วยสวิตช์เปิดปิดด้านหน้านะคะ อยู่ตรงนี้เลยค่ะ มีระบบไฟเดิมของรถนะคะติดมาแบบนี้ด้วยหากเราเปิดไฟนะคะ เดี๋ยวถาจะลองสั่งเปิดให้ดูนะคะนี่ฝาท้ายก็ทำงานแบบนี้เลยค่ะ ง่าย ๆ เลย สั่งได้ทั้งเปิดและปิดนะคะ จากสวิตช์ด้านหน้านะคะ นี่สายไฟเก็บเรียบร้อยสวยงามเลยค่ะ จากพี่ช่างมืออาชีพของเราเลยนะคะ แล้วที่ด้านหลังค่ะยังสามารถสั่งปิดได้จากสวิตช์ตัวนี้ได้เลยนะคะ นี่อยู่ตรงนี้เลยค่ะ เดี๋ยวลองกดให้ดู นี่ค่ะ ฝาท้ายก็ทำงานลงมาแบบนี้เลยนะคะ แล้วในส่วนของปุ่มเปิดเดิมค่ะ ตัวนี้สะดวกมากเลย ไม่ต้องออกแรงดึงหรือกระชากแล้วนะคะ กดและก็ปล่อยแบบนี้ได้เลยค่ะ ฝาท้ายทำงานเองแบบนี้เลย ต่อไปค่ะเป็นฟังก์ชันในส่วนของตัวรีโมทนะคะ เราใช้งานจากรีโมทเดิมของลูกค้าได้เลยนะคะ เพราะว่าไม่มีการตัดต่อหรือว่าดัดแปลงใด ๆ เลยนะคะ เดี๋ยวลองใช้งานให้ดู นี่นะคะ เพียงกดไปที่ปุ่มคลายล็อก 3 ครั้งเท่านั้นเอง สั่งได้ทั้งเปิดและปิดเช่นกันนะคะ จากรีโมทเดิมของลูกค้าเลยค่ะ ต่อไปเดี๋ยวให้ชมในส่วนของตัวคลิกเซนเซอร์นะคะ จะอยู่ด้านนี้เลยนะคะ เดี๋ยวลองเตะให้ดูนะคะ นี่เซ็นเซอร์แม่นยำมากๆเลยนะคะ สั่งได้ทั้งเตะเปิดเตะปิดเช่นกันนะคะ แล้วที่ขาดไปไม่ได้ค่ะ เป็นในส่วนของตัว safety ที่เป็นกันหนีบนะคะ ที่ลูกค้าจะได้ไปด้วยนะคะ เพื่อความปลอดภัยค่ะ เดี๋ยวลอง test ให้ดู นี่เลยนะคะ ไม่ต้องกังวลใจเลยปลอดภัยแน่นอนนะคะ หากใครนะคะที่กำลังสนใจฝาท้ายไฟฟ้านะคะ ในรถ Toyota New Fortuner นะคะ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เพจ JSPRO นะคะ หรือว่าจะ add Line Official ของทางร้านเราก็ได้นะคะ เป็นตัว @ ตามด้วย JSPRO ได้เลยนะคะ ยินดีให้บริการอย่างยิ่งเลยค่ะ วันนี้ต้องขอฝากผลงานการติดตั้งใน Toyota New Fortuner คันนี้ไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวปิดโชว์อีกครั้งหนึ่ง